สวัสดีครับขุนศึกน้อย
สวัสดีครับ
โหนี่กลับมาได้
ครับ
พูดถึงเกมบนเวทีนิดนึงครับ เป็นยังไงบ้างครับหนึ่งสองเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย
ก็ยกยกหนึ่งก็ชนะชนะพี่เขาครับ ก็กลับมายกสองก็แบบ ก็ยกสองก็นึกว่าตัวเองชนะแต่ก็แพ้ไปแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ยกสามก็ยังมีโอกาส ก็ยกสามไปพลาดโดนศอกพี่เขาครับ แบบแตกแล้วก็เลือดผมไหลออกเยอะแบบ ผมมองไม่เห็นครับ แล้วก็ไม่เคยแตกด้วย ก็ตกใจครับ
ครั้งแรกเลยเหรอ
ก็เลยลูกเกมก็เลยเป็นแบบนั้น
ครั้งแรกเลยเหรอที่แตก
ครั้งแรกในชีวิตครับที่โดนศอกแล้วแตกครับ
อืมแล้วอาการจมูกมันเหมือนมีเบี้ยวๆไหม
ก็น่าจะเบี้ยวครับก็โดนหนักครับ
เออ เจ็บอยู่ไหมครับ
ก็ปวดปวดนิดนึงครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับ
อืมพูดถึงหมดยกสามเนี่ยสถานการณ์เป็นรองแล้วเนี่ยพี่เลี้ยงกำชับยังไงบ้าง
ก็ก็เรายังมีโอกาสครับ เหลือยกสี่กับยกห้าครับ ก็คือ เราพอจบยกสามก็ได้ให้น้ำก็คัดเลือดก็ก็ดีขึ้นครับ ก็ยกสี่ผมก็เลยตัดสินใจเดินครับ พอพี่เขาแบบถอยพอดีครับ พี่เขาไม่เดินพอดีก็ เราได้ออกแข้งได้ครับ
พูดถึงหมดยกสี่เนี่ยตอนลุ้นคะแนนอะตอนนั้นคิดว่าจะเป็นของเราไหม
ก็ก็คิดก็มั่นใจนะครับ ยกสี่จบยกสี่ก็มั่นใจว่าคะแนนน่าจะกลับมาได้ครับ
พอกลับมาได้แล้วมันมาชิงดำ
ก็ชิงดำก็ต้นยกก็ดันสู้ไปก่อนครับ เพราะว่า รู้ว่าถ้าแบบพี่เขาแบบไม่เดินก็เข้าทางเราเนี่ย
อืม
ก็ยกห้าก็กินเหลี่ยมกินทรงครับ ก็ทรงรูปมวยผมก็ดีกว่าครับ ก็ชนะมา
ตอนประกาศคะแนนนิดนึงเป็นยังไงบ้างความรู้สึกตอนนั้น
ก็จบยกห้าก็ก็มั่นใจแล้วครับ เพราะว่าลูกมวยอะไรแบบ จังหวะจบกรรมการแยกอะไรแบบนี้เราก็ได้เปรียบดูได้เปรียบครับ
พอเขาประกาศให้เราเนาะเป็นฝ่ายคว้าชัยไปแล้วก็เป็นแชมป์ตัวจริงด้วยแต่เรื่องสุดพีคนี่คือโบนัส
ครับ ครับ
super fight ตอนแรกคนชนะคะแนนนี่ได้แค่ห้าแสน
ครับ ครับ
คิดแม้ว่าจะได้หนึ่งล้านเลย
ก็ไม่คิดครับ
อืม
ก็ถ้าจริงๆก็เจ็ดแสนห้าครับ
แล้วพอได้ล้านหนึ่งเป็นไงบ้างความรู้สึก
ก็
ตกใจไหม
เขาน่าจะแบบแบบเห็นใจว่าผมจะแพ้แล้วแบบกลับมาชนะได้ครับ ก็เลยได้มาครับ ก็ดีใจครับ
อืมเหมือน เหมือนพลิกล็อกเนาะวันนี้
ครับเหมือนพลิกล็อกครับ
ได้ได้
ครับ โอเคครับอ่าเรามีแผลแตกอะเนาะอืมจังหวะจังหวะที่แตกนี่ มันกังวลเยอะไหมครับ
ก็กังวลครับเพราะว่าผมมองไม่เห็นเลยครับ แบบว่าเหมือนเห็นพี่พิศราเป็นสามสี่คนไปเลยครับ
อืม
ใช่ มันมันมัวครับ
อ๋อมันมัวครับ
แบบเหมือนแบบเลือดมันแบบพุ่งออกมาผมก็แบบพยายามเอาออกแบบนี้ให้ออก
คุณ คุณไม่เคยแตกมาก่อน ไม่ว่าจะ
ไม่เคย
ไม่ว่าจะโดนอย่างอื่น โดนหมัดแตกก็ก็ไม่เคย
ไม่เคย อันนี้ครั้งแรกในชีวิตครับ
อ๋อก็ก็เลย ก็เลยเห็นทางด้านเพชรศิลานี่สามสี่คนเลย
ครับ
นะฮะโอเค ผมถามข้างๆคุณบ้างอ่าคุณสุขเล็กครับเป็นไงครับอ่าแฝดคุณรับเงินล้านแล้วคุณ
ผมภูมิใจมากครับ
คิดว่าไงบ้าง
ดีใจมาก ดีใจยิ่งกว่าตัวเองโชคอีกครับ
อืม
ใช่ครับ
มีเปอร์เซ็นต์ไหม
อะไรครับไม่มีครับ
โอเคแล้วเป็นไงน้องชะน้องน้องคุณชกเป็นไงเป็นไงบ้าง
ก็ภูมิใจมากครับ ผมคิดว่าเขาทำไม่มีอะไรจะไปติเขาเพราะว่าเขาทำตัวเองนะของหน้าที่ของตัวเองอะดีอยู่แล้วครับ
อืมอืม
ใช่ครับ วันนี้มาชนะก็ภูมิใจครับ
อืมไอ้เทียบกับเทียบกับความเป็นคุณเป็นไงครับเขาเป็นไงครับตอนนี้ไต่เคียงหรือว่ายังไงเหนือกว่าหรือยังไงบ้าง
ก็ ก็ยังแบบยังไม่เก่าเท่าผมเท่าไหร่ ใช่ครับ แต่ก็ดีขึ้นเยอะมากครับ
อืมแล้วในส่วนตัวคุณนะแล้วตัวคุณยังมีโปรแกรมกลับมาอีกทีตอนไหน
ก็ขอเป็นปีหน้าแล้วกันครับ
อืม
ครับ
ถามคุณศึกน้อยหน่อยตอนนี้ฝันเป็นจริงแล้ววันนี้มีชื่อตัวเองอยู่บนเสา แล้วก็เป็นแชมป์ตามพี่ชายได้สำเร็จ
ครับ
ความรู้สึกที่แบบ มัน
ภูมิใจภูมิใจมากครับแบบขอบคุณทีมงาน
พูดอีกรอบ
RWS เป็นแบบขอบคุณมากๆครับ ที่แบบว่าผมเคยมีโอกาสได้ชิงแชมป์แล้วแบบผมแพ้พี่เวสสวรรค์ไปก็แบบผมก็ไม่คิดว่าผมจะได้กลับมาชิงอีกก็ขอบคุณทีมงานเขาแล้วก็แบบผมก็พยายามจะทำทำฟอร์มออกมา เพื่อแบบให้ลุ้นในการชิงแชมป์อีกครั้งครับ
ถามเฟิร์สบ้าง
ครับ
ตอนนั้นเราบอกว่าที่เราเจ็บไปอะ
ครับ
เราก็ฝากฝังน้องไว้อย่างดีแล้ว วันนี้น้องทำได้แล้วแบบ มีอะไรจะพูดกับน้องไหม
ก็ดีดีใจแล้วก็อยากขอบคุณน้องที่แบบช่วยแบบแบบว่าดูแลครอบครอบครัวแทนผมด้วย เพราะว่าผมยังเจ็บก็ก็ต้องให้เขาดูแลไปก่อนครับ ก็เขาตั้งใจมากภูมิใจมากครับ
มาถามนิดนึงครับ คู่นี้นี่ super fight กี่ครั้งแล้วครับ
ของผมสี่รอบแล้วครับ
ผมหนึ่งรอบครับ
คุณ จะตามเขาทันไหม
ก็อนาคตก็ไม่ไม่ตามทันก็ไม่เป็นไรครับ ขอแบบว่าได้ป้องกันแชมป์ชนะไปทีละไฟต์ก็โอเคแล้วครับ
ทิ้งท้ายนะอะทิ้งท้ายนะครับ เอาขุนศึกน้อยก่อน แชมป์ก่อน
ก็ฝากถึง FC ค่ายโมนึกบูนิเซแล้วก็ FC คุณสุดน้อยคุณสุดเล็กครับ ก็วันนี้อาจจะทำผลงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับ ก็ขอโทษด้วยครับผมก็ไฟต์หน้าผมจะแบบพัฒนาให้ตัวเองให้ดีขึ้นกว่านี้ครับ
ขุนศึกเล็กครับ
ครับก็ขอบคุณ FC แล้วก็แฟนมวยทั่วประเทศที่ให้กำลังใจคุณสุน้อยครับ ก็วันนี้น้องทำได้แล้วครับ ก็เอาแชมป์กลับขอนแก่นได้แล้วครับครับ
ครับ
อ่านให้หน่อย
อันนี้ได้
ได้ไปตรวจดังแทน
ไปเบียร์แห้ง
เดี๋ยวมันบวมข้างนี้
มันบอกเฉยๆบ่บ่บ่
มันกระดูกจะเป็น
นี่.